รู้ไหมว่าคนที่พูดภาษาอังกฤษได้ ไม่ได้แปลว่าจะเป็นคนที่มั่นใจนะ วันก่อนเนี่ยเจอผู้บริหารคนหนึ่งที่เป็นสาย construction เนี่ยพอถึง session ที่เขาจะต้องพูดภาษาอังกฤษกับเซฟเนี่ยรัวภาษาอังกฤษแบบไฟแลบมากเลย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเวลาที่จะต้องอธิบายปัญหาหรือ present งานที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าเขาก็จะไม่มั่นใจตลอดเวลา สงสัยใช่ไหมว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เราเนี่ยนะมักจะเข้าใจไปว่าพูดภาษาอังกฤษได้ แปลว่าจะต้องเป็นคนมั่นใจ ความจริงแล้วก็คือว่าวิธีคิดของการเป็นคนมั่นใจในการพูดภาษาอังกฤษกับการจำหลักการไวยากรณ์ในภาษาอังกฤษได้ ไม่ใช่เรื่องเดียวกัน เหมือนคนอยากรวยอยากมั่งคั่งอะหาเงินเก่งมากเลยนะ แต่ว่าบริหารไม่เป็นไม่ได้ศึกษาหาความรู้ในการต่อยอดเงิน ถามว่าเป็นคนแบบเนี้ยจะรวยแบบยั่งยืนไหมล่ะ มันก็ไม่ไง ภาษาอังกฤษก็เหมือนกัน คือการเป็นคนที่มีความรู้ในภาษาอังกฤษเยอะ หรือพูดภาษาอังกฤษได้คล่อง ไม่ได้แปลว่าจะเป็นคนที่มั่นใจจากภายใน นั่นเอง ดังนั้นการเป็นคนมั่นใจในการพูดภาษาอังกฤษ จะต้องเริ่มสังเกตตั้งแต่ว่าเราต้องกลับมาพิจารณามุมมองที่เรามีต่อภาษาอังกฤษอย่างตรงไปตรงมานั่นเอง